ป้ายเจอกับทางด้านของเด่นภูไทยนะครับจะชิงแชมป์นะครับแต่เพลินคู่ชกถอนนะครับ นำเอาบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับหรือเจ้าจาริบันมาเสริมแทนครับ
โอ้เพชรมรกตนี่บอกว่าโอ้เสียดายครับพี่ ผมจะคว้าแชมป์เป็นเข็มขัดเส้นที่10ซะหน่อย
เส้นที่10ด้วยนะครับโอ้โห
เลยไปอยู่ที่นี่แต่ว่าเลข9ก็เลขสวยอยู่แล้วนะครับเลขมงคลอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็ครองรุ่นแบนตัมเวทนี่ถึง3เส้นเลยทีเดียวนะครับมา3สถาบันนะครับมารุ่นแบนตัมเวทนี่118ปอนด์เนี่ยครับ แล้วก็มีรุ่น105ปอนด์อีกนะครับทั้งหมดนี่รวม9เส้นนะครับ
หายจากสังเวียนไปช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาภาคนี้นะครับไปอยู่กับคุณ โหน่งนะครับ
ลง ครับ
โหน่งบางสายนะครับ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจังหวัดชลบุรีครับ ก็มีพวกสกลพัฒน์ไง
ครับ
สกลพัฒน์โชติบางแสนอยู่ด้วยกันโอ
อยู่ บัว โอ้ยหมัดขวาครับมาประคัดสวย
้
ดูครับว่าจาริบานนี่หรือเจ้าบัวเขียวนี่ฝีมือนี่จะเก่งจริงหรือไม่นะครับ
ครับ
มานี่คือเจอกับอาจารย์มวยเลยนะ เพชรมรกตนี่อาจารย์มวยเจ้าก๊อฟ
แม่ไป บรรยายใต้ภาพทางด้านของจาริบานนี่หรือว่าโบเขียวนี่ AI Facebook ตรวจสอบเลยนะ
ครับ
บอกผิดมารยาทชุมชน <laughs> บอกผิดตรงไหนครับบอกแม่ก็เป็น
<laughs>
เนี่ยฮะ ชื่อบัวเขียวมันผิดตรงไหน
ใช่ครับมา เขา
อาจจะเห็นขัดสีผิวหรือเปล่าก็เลยเราก็แม่
ถูกต้องครับ
Facebook นี่จับจริงๆเลยนะครับผิดมารยาทชุมชน
ถูกต้องนะครับ เขาเรียกว่าบางทีก็ จำกัดคนดูเราด้วยนะครับโอ้เราไลฟ์สดอยู่ดีๆนะครับมาไม่อยากจะบอกเลยไอ้โหทั้งประเทศมีคนดูเรา3คนเองเหรอ
นะ นั่นแหละครับเรื่องของโซเชียลนะครับ บนเวทีเอาละครับสะบัดได้ซ้ายครับ ตอนนี้โหน่งบางทราย เข้าที่2ไปแล้ว1รายนะครับทางด้านของแก่นพิทักษ์โหน่งบางทรายครับ คนที่2ส่วนเจ้าสกลพัฒน์วันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงครับ มีโปรแกรมชกแล้วครับที่นู่น เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เจอกับเพชรเอกกิจจำรูนเมื่อสักครู่นี้ไปเจอสอบถามมาแล้วบอกแม่
ครับ
ผมเสียดายอยากจะเจอกับด่วน99อ่ะนะครับก็เป็นสีสันนะครับเป็นสีสัน
มาดูครับจังหวะฝีมือนะครับจังหวะ2นี่ ขุดบอลล่าบาแล้วครับเพชรมรกต เนี่ยครับตั้งแล้วก็เกี่ยวพยายามจะคืน ดูแบบ คลาสสิกเลยทีเดียวครับฝีมือครับซ้ายมาจ้องครับบัวเขียวหรือจาริบัน นี่เป็นนักชก ชาวต่างชาตินะครับสัญชาติอเมริกัน ที่ต่อยมวยไทยได้ดูน่ารักที่สุดนะครับช่วงนี้นะครับ ในรุ่นนะครับเหลี่ยมตัว ชัดเจนคมทุกลูก หมดยกที่1ครับ เพชรลำพูนบวชดับลำปางกับสิงห์ธนวัฒน์นกยินลาดกระบังส่วนคู่เอกครับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองกับมงคลแก้วสอสมหมายห้ามพลาดนะครับจันทร์ที่8มกราคมที่จังหวัดเชียงรายครับ
ททบ 5 ถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเดิมครับ 20:30 น.นะครับ จันทร์ที่ 8 มกราคมนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณครับ ถวายมุทิตาสักการะครูบาอาริยชาติครับ ซ้ายนี่แหละครับ เจ้าของฉายาว่าซ้ายรีโมท กดปั๊บมาปุ๊บเลยครับกดปุ๊บมาปั๊บ อ้าวโดนขวาเหมือนกันอ้าวมาซ้ายจิ้มไว้ ไล่แขน ตีต้นขาเน็บซ้ายเอาตีต้นขาครับ แม่ เล่นเจาะล่างก่อนเลยครับ PetchMorakot
โอ้โหตาจ้องเขม็งเลยครับ เจ้าบัวเขียว มารูปร่างสูงโอ้ยโดนซ้ายเข้าไปครับมาเตะไปที่หน้าอกหน้าใจ จังหวะของ PetchMorakot นะครับบัง ลอโต้นี่คือสเต็ปมวยฝีมือระดับเกจิอาจารย์ครับอาจารย์มวยเขาต่อยแบบนี้ไล่แขน วงในขึ้นแขนไว้ครับตีป้องกันตัว นี่คือการ โชว์ของแชมป์9เส้นของเรานะครับ PetchMorakot ดูครับว่าบัวเขียวนี่จะหักด่านสำคัญได้ไหมโอ้โหโดนซ้ายไปอีกแล้วครับ บุกเข้าไปครับบัวเขียวเสียบซ้ายทิ้งล็อกใน ไม่ยังตีไม่ได้ครับมาตอนนี้โดนตีสู้นะครับ เอาขึ้นเข่าขวาไปทีครับมากดแขนมากระชากมาไล่แขนมาสู้แม่ชิงจับความได้เปรียบครับ
เอาแล้วครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับทางด้านของบัวเขียวสู้ไหนครับ PetchMorakot ก้มหน้าซ่อนขางโดนหมัดขวาครับ ออกหมัดซ้ายคืน บัวเขียวกระชับพื้นที่ไปอีกนิดนึง โดนซ้ายมีบังครับแม่นี่ ไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่เอาชัยโครงรับครับมีขวายกบังด้วยครับบัวเขียว จอร์ดิบาล ขยับมาจิ้ม แหมไม่ใช่ประเภทบู๊เลยครับนักชกอเมริกันคนนี้นะครับ โดนกวาดล่างครับก้นเตี้ยเลยครับ
น่าโดนท่า กวาดธรณีไป เอาละครับจาริบาลหรือบัวเขียว บุกเข้าไปครับ โยกนี่มัวแต่ยึกยักนี่แม่เตะขวาไปได้ทีหนึ่ง สาดเข้าไปครับ เข็มโอ้ยซ้ายบังอยู่ไหม มาบังไม่อยู่ไม่เป็นไรติดต่อกลางมุ้งได้เลยเอาบังเข้าไป ดูครับ แม่จาริบานหรือบัวเขียวโอ้ยซ้าย ยกขวาบังไว้ ยกบังไว้ก่อน นี่ครับมาเตะขวาหลุด หมดยกที่สองครับพักสักครู่
อยู่แล้วนะครับซ้ายรีโมท ยกที่3ปรับเกมเดินเร็วขึ้นครับ บัวเขียวล็อกในตี แหมจะมาเล่นฝีมือผมว่ายังไงก็สู้เหลี่ยมตัวของเพชรมรกตไม่ได้นะครับ
เอา
มันต้องลุยต้องบู๊ครับ
ถูกต้องครับมา
บัวเขียว
นี่อาจารย์มวยนะครับ มาแชมป์9เส้นนี่ไม่ใช่มาแบบจับฉลากมานะครับฝีมือล้วนๆ ซ้าย ดูเจ้าก๊อฟ ไล่แขน ใช้แรงโน้มถ่วงนะครับรอบิดไปบิดมาบิดไปบิดมานะครับ จาริบานหูเด้งตีนะครับตอนนี้โหมบุกกระหน่ำเป็นพายุแล้วครับเจ้าบัวเขียว มาเดินเกมลุกนะครับใหญ่ ขึ้นลูกหลังขึ้นลูกแรกขึ้นลูกหลังมาแรงแหมนี่ครับชาวต่างชาติที่เรียนรู้มวยไทยดูครับมาหัดโชว์มวยเข่าครับขย่มตีเลยมาบุกเข้าไปจับในกระชากตีเข่าขวาไปอีกทีครับ
โอ้โหนี่ครับ อาศัยความหนุ่มความสดครับบทความเก๋าเดินชนครับ ยกนี้ถือว่ามาถูกทางครับ บัวเขียวครับ ประเภทเชิงไม่สนครับชนอย่างเดียวครับ เด่นจังหวะฝีมือดีคงจะสู้เพชรมรกตยากครับ เดินเร็วอีกถีบซ้าย ลูกนี้แม่คิดว่าแข้งซ้ายจะมาครับหมัดซ้ายแทน ล็อกไว้ ต้องเร่งนิดนะครับเพชรมรกตรับเยอะๆแบบนี้ไม่ดีครับ บัวเขียวก็ลูกขยันโอ้โหแทงเข่าซ้ายได้เอาแล้วครับ เริ่มจะตั้งได้แล้วครับตั้งได้ขวางหน้าไว้ขวางขวางศอก แม่คอแกแข็งเหลือเกินครับ เจ้าบัวเขียว
แม่จังหวะที่รอที่จะตั้งรอที่จะเสียบนะครับดักซ้ายสวยๆครับเพชรมรกต เอาดีครับอาจารย์มวยตั้งเข้าไปโอ้โหโดนศอกไปก่อน แม่มาแรงเหลือเกินบัวเขียวครับแม่ดันไหลขึ้นเลยครับกดในขึ้นเข่าซ้ายครับแม่ล็อกสะพายแรกนี่ก็โยกไปโยกมานะครับ ดูครับ แม่ใครไปสอนท่าเขย่งตีเข่าเนี่ย
ยืนด้วยปลายเท้า
ยืนปลายเท้าด้วยยืนได้เปรียบนะครับวงในเนี่ย แม่ต้องได้อาจารย์มวยดีนะครับ เอา ขึ้นมานะครับเขย่งปลายเท้าตีเข่าซ้ายดีครับโยกตีเข่าซ้ายดีครับมาจังหวะโต้มานะครับเพชรมรกต แยกออกมาก่อนนาทีนี้ครับ
ต้
วงนอกซ้ายซ้ายโอ้ย
องหาจุดพลิกเกมนะครับเพชรมรกตเอา
ฟันศอกเอา หาจุดเปลี่ยนเกมนะครับคุณพิเชษ
ละครับเปลี่ยนเกมได้ไหมเปลี่ยนเกมได้ไหม แต่ว่าดูครับบัวเขียวแก ประชิดติดหน่อยครับไม่ยอมอยู่ห่างอ่ะกระชับโอ้ยลูกนี้ขวาครับแม่ ไม่ใช่ไปเกาะอย่างเดียวครับมีแข้งขวานำด้วย เพชรมรกตตอนนี้พยายามจะ หาเหลี่ยมเด้งซ้ายเอา ไม่ได้ครับจังหวะนี้หมดยกซะก่อน
ยกที่4ครับยกนี้สำคัญนะครับนี่คือมวยไทย5ยกศึกมวยไทยพลังใหม่โดยวิชาญจันทรวิสุทธิ์ครับพร้อมด้วยกรธนพลวิไลเลิศสนับสนุนโดยคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับ ดิวครับมาจังหวะ เกี่ยวไปซ้ายโหยเพชรมรกต เปิดเกมลุกเต็มรูปแบบครับตอนนี้ทีมงานลูกบางไซโหยัดขัดยัดไส้เข่ายัดไส้
แม่ยัดซ้ายดอกนี้ เสียงเชียร์กระหึ่มเลยนะครับโดนขวาก่อน ไล่แขนมา ผลักออก ซ้าย บัวเขียวขวาเอาแล้วครับได้มาสองแข้ง บัวเขียวฟันอีก เอาบัวเขียว บัวเขียวนี่แกเหนียวเหนียวดีเหลือเกินครับ เหนียวแน่นเหนียวหนึบครับไม่ยอมอยู่ห่างครับบัวเขียว
อ้าวแหมนี่แหละครับเหลี่ยมแข้งเหลี่ยมแข้งประการอาจารย์มวยชีบอยโอ้โหบอลยันหลักเรียบร้อยมาโดนดอกนี้เข้าไปครับจาริบัน หาทางไม่เจอแล้วมาจะมาตื้อนะโอ้โห เหลี่ยมหักเทพวงมาลัย
โอ้โหทีมล้มหักคาเท้าไปหนึ่งจังหวะครับดู เอาแล้วครับตอนนี้ โมเมนตัมเปลี่ยนแล้วครับ บัวเขียวขวา จะหลงเริ่มจะหลงเหมือนกันครับเริ่มจะหลงเหมือนกันครับเอาบัวเขียว บัวเขียวรัดได้ บัวเขียวมุมเหมือนเนี่ยเหมือนหมูเขียวตอนนี้เอารัดเน็บ โอ้
มาดูครับจังหวะจะตีนะครับแหมตีนักใช่ไหมแหมดูวงนอกก่อนดูวงนอกก่อนนี่ครับอาจารย์มวยเหลี่ยมครับมาโอ้โหบัวเขียวมาตอนนี้บัวเขียวต้องเปลี่ยนเกมแล้วครับต้องเปลี่ยนแล้ว
โอ้โหโดนไปสองล้มนี่ออกหลงเลยครับบัวเขียวเอ้าแข้งขวาไม่ได้ขวาไม่โดนอีก โอ้เพชรมรกตล็อกไว้คล้องไว้ดูครับ กำแพงหน้า บัง นี่นะครับเขาเรียกว่าลูกเก๋าครับ
ครับมาประสบการณ์นะครับ มาเข็มขัด9เส้นนี่กว่าจะได้มาแต่ละเส้นนี่โอ้โห เตะแล้วคา มา ไม่ใช่ตีแล้วคาแบบตีโพคาอันนี้เตะแล้วคา
ไปแล้วคาครับ บัวเขียววืดอีกแล้วครับแม่การระยะผิดครับ เริ่มจะจับจังหวะได้ในขวามา เอาขยมขยมขยมตี ยังเป็นไปได้ครับยังเป็นไปได้ครับเพชรมรกตอย่ารับเยอะนะครับ
ดูครับบัวเขียวตีเข้าไปเอาบุกเข้าไปครับแหมแฟนก็ชอบยังไงก็อย่างนั้นนี่ตีเข้าไปตีเข้าไปลัดเข้าไป บี้เข้าไปบดเข้าไปตอนนี้บัวเขียวบุกแล้วครับบุกแหลกโดนเตะเสาโอ้ยสองแข้งแหมหลงเลยทีเดียวโอ้โหแข้งซ้ายจำได้ไหมมาจากไหนเอ้าโดนเข้าไปอีก โอ้โหแข้งขวานะครับบัวเขียว
โอ้โหออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกเห็นครับเพชรมรกต เลยครับตอนนี้เอาแล้วครับ งานยากของบัวเขียวครับยกสุดท้าย ต้องเร่งเผด็จศึกนะครับเพราะยกที่แล้วแหม เสียเยอะครับเสียเห็นครับยกที่แล้ว
มาดูครับจุดเปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่าทีมนั้นสำคัญชะไหนนะครับแม่ตกใจนะครับบัวเขียวแม่โดนถีบหงายท้องเลย เอาลุกขึ้นมาใหม่ครับตอนนี้ บุกขึ้นไปยกสุดท้ายครับบัวเขียวมีโอกาสหมัดแล้วครับกระโดนกระโจนเข้าไปครับตีเข่าในกระชากตีเข่าซ้ายทีครับแม่พยายามที่จะลุกเต็มพิกัดนะครับ
โมโหแล้วครับตอนนี้บัวเขียวโมโหแล้ว
เริ่มอารมณ์ร้อนแล้วนะ
เริ่มโมโหแล้ว
โอ้โหต่อยไปลำตัวทีนึง
เอามัด
ฟันศอกไปทีนึงเอาแม่ดูมันอึดอัดอึดอัดไปหมดนะครับแม่ขยี้นะครับตอนนี้
เอา บัวเขียว โอ้แก วิ่งเข้าใส่เลยครับเอามัดศอก PetchMorakot นี้ยืดหยุ่นเป็นครับ จากหนักเป็นเบาครับแล้วก็คอยคุมไว้ ไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับ นี่ครับคอยล็อกคอยบังคอย นี่ ออกข้างนิดนึง จิ้มด้วยซ้าย บัวเขียวเร่งมามัด มาซ้ายมัดขวา
อ้าวแม่นิ้วโดนหมัดซ้ายนะครับคุณนิโอโดนไต่ขวาอีกทีครับ
เอ้า
แม่ก็สู้ดีนะครับบัวเขียว แม่ใส่กันแบบเต็มพิกัดเลยทีเดียว บุกเข้าไปอีกทีครับบัวเขียวบุกเข้าครับเตะโอ้โหฟันศอกครับ มา ตอนนี้ต้องซ่อนคางแล้วครับกาดอย่าตก PetchMorakot คุมเกมไม่อยู่นะครับนาทีสุดท้าย ดูครับมาบัวเขียวนะครับ ก็เป็นมวยที่แบบ กล้าออกอาวุธนะครับ มาจังหวะวันนี้มาเจอกับประเภทอาจารย์มวย ต่อยหมัด 1-2 ครับ เร่งแล้วเต็มที่แล้วตอนนี้ใส่แบบเต็มเกมนะครับแม่แต่ว่ามันทำอะไรแบบ มันไม่เป็นพระเอกเหมือนคราวที่แล้วเลย
แหมวันนี้เกมนั้นอยู่ที่ยก4นะครับยก4ซึ่ง PetchMorakot ถีบล้มครับแล้วก็หักแล้วก็ออกแข้งซ้าย ใช้เหลี่ยมนะครับ ทำให้บัวเขียวทำอะไรไม่ถนัดนะครับไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แหมพยายามจะโถมเข้าใส่ครับโอ้แตกหรือเปล่าครับ
มีรอยแตกนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ดูเหมือนเห็นเลือดนะ
ดูเหมือนแบบ ได้นี่ครับ
แตกจริงๆครับ
แตกนะครับโอ้โห
โอ้แตกด้วยครับ
มาในช่วงท้ายนี่นะครับ
แตกนิดนึงหน้าบริเวณหน้าผาก โอ้โหบัวเขียวก็สู้ดีครับเอ้า ศอกเอ้า
โอ้ยแม่โดนศอกเข้าไปนะครับโอ้โหเด้งเชือกออกมา
โอ
โอ้โห้
ย
เดินบุกแล้วครับโอ้โห
โอ้นี่ถ้าต่อเวลายกจะเป็นเรื่องเลยนะครับ
เอ้า โอ้โห แม่ ก็ตบมือให้ทั้งคู่เลยนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามชมอยู่ทางททบ 5นะครับ บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ นักชกหัวใจไทยนะครับรายนี้จากสหรัฐอเมริกากับ PetchMorakot NongBangSai กรรมการจิรศิลป์ศิระรัศกุลครับหยิบใบแรก ที่นรินทร์พองฮิรันไปที่ชนินเทพสุพรรณและท่านสุดท้ายครับธงชัยกิจดำรงวินิกุล ชูมือให้ PetchMorakot NongBangSai นะครับชนะคะแนนไปนะครับ